เราต่อไปเราต้องหาอาหารกันอะเชี่ยเราเจออาหารกันแล้วนะคุณเห็นไหมคุณเห็นใช่ไหมแต่อาหารอย่างหินละที่ทั้งก้อนนะ
กินได้จริงเหรอครับ
ได้จริงอะ
ผมขอถามหน่อยฮะ
แดกไม่ ได้กูหรอกมึงไอ้เหี้ย
หินมีคลอโรพลาสต์ไหมฮะ
ไม่มีอะเพราะมันไม่ใช่สิ่งมีชีวิต แล้วมันสังเคราะห์แสงตัวเองได้ไม่ได้
อะไรที่สังเคราะห์แสงได้ก็คือมันจะมีใบสีเขียวแบบนี้นะคะ
ในใบสีเขียวอันนี้แล้วใบสีเขียวส่วนมากจะมีสมุนไพรเรากินจะแมวต้นอ่อน โอเค เราจะ
เราจะใช้วิทยาศาสตร์ในการหาวิธีที่เราจะได้อาหารนะครับผมครูผมสอนเอาไว้ว่าข้างในต้นไม้เนี้ยมันจะผลิต แป้งและน้ำตาลและสารอาหารมากมาย
ใช่ครับ
ผมก็เลยต้องหยิบใบไม้ขึ้นมาแล้วก็กินใบไม้นะคะใบไม้เนี่ยมันจะมีสารเยอะสารอาหารเยอะมาก
โดยเฉพาะตรงส่วนนี้นะครับแป้งเยอะมากครับรสชาติจะมันกลมกล่อมพอดีเลยครับกินอร่อยมากครับเหมาะสำหรับคนเข้าป่าใหม่ๆเลยครับมือใหม่ต้องดูไว้นะครับเนี่ยครับกินอร่อยมากครับอยากให้เพื่อนลองทดสอบกินได้นะครับอร่อยมากครับสุดยอดครับ มันดีมากครับสุดยอดครับเดี๋ยวเพื่อนผมจะไปหาอาหารอีกชนิดหนึ่งกินนะครับ
โอเคเราพอได้อาหารนี้ใช่ไหม
นี่นะครับเพราะว่าต้นอ่อนยอดอ่อนนะครับกินได้ครับ
อันดับ และ
มันกรุบๆกรอบๆเลยครับกินได้อร่อยมากครับ
แล้วเราก็สามารถเอาพวกของนั้นมาตำพวกเป็นข้าวกินได้แล้วนะอันเนี้ย
จริงพี่พี่ว่าไงผมว่างั้น
และของที่เหลือจากการกินสามารถเอามาก่อไฟได้เลยนะครับ
โอเคอะ ชิมอะ
นะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการก่อไฟกันครับ นี่นะครับเอาไว้อย่างนี้นะครับแล้วก็มาปั่นไปอย่างนี้ครับจนกว่าจะขึ้นอุณหภูมิที่สูงครับแล้วก็หากระดาษมาครับแล้วก็มาม้วนครับแค่นี้ก็จะได้ไฟใช้แล้วครับเดี๋ยวไว้ตอนคืนผมจะมาจุดให้ดูอีกนะครับ
โอเค แล้วเราจะสาธิตการใช้สมุนไพรที่ถูกต้องอะแล้วคุณเอาใบมาแล้วคุณก็ผลิตให้เป็นผงอะผลิตสมมติเป็นผงเลยใช่ไหมคุณก็หาสักคุณก็หาไม้บ้องไม้ไผ่สักอันหนึ่งเอาไว้แล้วก็จุดไฟ
ไปหาเนื้อสัตว์กันนะฮะ ตอนนี้เราได้ผักผลไม้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้คือเนื้อสัตว์ของเรานะฮะ ตอนนี้ ได้เนื้อสัตว์แล้วนะครับ ตัวใหญ่มาก
เนื้อสัตว์ครับ เนื้อสัตว์ เนื้อสัตว์ครับ
อาหารแล้วได้อาหารมาแล้วอาหาร อาหาร
เราจะจับคนป่าไปย่างนะครับ
เออ
อ๋อกูเริ่มหนักแล้ว เอาพอกันแล้วพอกันแล้วอาหารเราได้แล้วเดี๋ยวเราค่อยดูอาหารวันพรุ่งนี้นะผมเพราะอีกน่าจะอีกนานเลยแหละ